ขวนแม่ง <laughs> เอาขวนโดนด้วย ตายเลย อันนี้โดนแน่ โดน เอาเลือดมา สวย นี่ไง อือหืองำอร่อยเลย Dark Shadow ไปกัดมันงำ <laughs> อร่อยเลย อืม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 ทุกคนดูที่หมัดพี่ครับคนดูดูดูอืมอืม <laughs> เป็นที่อะไรคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยคือแบบใช้เวลาหานานมากนะสุดท้ายพี่ก็หามาได้นะครับภายในกี่วันไม่รู้อ่ะก็คือพี่ได้เมื่อวานนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสามนะที่พี่ได้หมัดนี้นะทุกคนซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเล่นหมัดใหม่นะครับเขาเรียกว่าหมัดอะไรอ่ะซานกูเนอาร์ตเหรอผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะอ่านผิดขออภัยด้วยแต่ว่าคนไทยเรียกว่าหมัดแวมไพร์ใช่ไหมเพราะมันเหมือนเนี่ยดูดิคือผมว่าหมัดเนี้ย skill สวยสุดแล้วเว้ยดูดูดูต่อยโอ้โหเท่จัดไอ้เหี้ยแล้วคือผมเป็นคนแรกในกลุ่มพี่ซันนะครับที่ได้นะได้แล้วหล่อได้แล้วน้องชายโอเคครับทุกคนเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้ขอ หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมขอแค่คนดูกดไลค์ให้พี่อ่ะถ้างั้นแสดงว่าถ้าพี่เล่นหมัดนี่พี่ก็ต้องเล่นสายดาบใช่ไหมคนดูผมเอ่อจะเล่นดาบอะไรดีเล่นดาบคู่ไปเลยดีไหมเออเล่นดาบคู่ไปเลยผมก็ไปลองเล่นมานิดนึงแล้วหมายถึงลองใช้ skill เล่นกับบอทนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นจริงๆนะคนดูโอเคเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นผลมืดแล้วกันนะมืดนี่มันต้องเป็นผลที่แบบใช้ตลอดกาลและนานเทินนะทุกคนเดี๋ยวผม re stat ด้วยต้องรีเป็นสายดาบนะทุกคนพี่จะเล่นเป็นสายดาบนะครับมาเดี๋ยว up ก่อนนี่นะครับโอเคครับคนดูเดี๋ยวพี่ให้ดู skill ก่อนเลยแล้วกันนี่นะอันนี้คือตีธรรมดานะทุกคนคือผมว่าหมัดเนี้ยเหมาะกับการฟาร์มเว้ยเฮียไม่ตีโคตรเร็วอ่ะดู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 แบบสับรัวๆปับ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 ดูดูดู skill Z นะ skill Z นี่จะเป็นการดูดเลือดนะคนดูปุ๊บอย่างเท่คือมันไม่ได้โหดกว่าหมัด God นะผมว่าแต่ว่ามันมันก็มีความโกงของมันอะโอเคต่อไป skill X นะคนดู skill X นี่คืออะไรวะ อ๋อเป็นแบบกรงเล็บนะปล่อยคลื่นกรงเล็บไปอะ skill C นี่จะเหมือนมีตัวเงาอะไรโผล่ออกมาไม่รู้อะทุกคนเหมือน Dark Shadow อะเอ๊ะอะไรอะมันคืออะไรเนี่ยโรงงานเหรออ๋อโรงงานนี่ครับ Dark Shadow ปุ๊บแล้วมันก็จะดึงมานะทุกคนเนี่ยแล้วก็จะมีอะไรแยกออกมาไม่รู้แล้วก็โจมตีอีกรอบหนึ่งโคตรเท่แต่จริงผมว่ามันไม่ได้โหดเท่า God Human นะเพราะฉะนั้นพี่ฝากคนดูเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะใครอยากให้พี่เอาไก่ตันเจ็ดหมัดมาขายเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันนะครับคนดูแล้วก็ก่อนจะไปดูพี่ล่าค่าหัวด้วยหมัดใหม่เนี่ยพี่ก็ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ทุกคนห้ามลืมเลยนั่นก็คือ PerKunGz Shop นั่นเองนะทุกคนร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ไว้ใต้ล่างคลิปนะปักหมุดเอาไว้ด้วยเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าของพี่เนี่ยก็เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะครับพี่ยังไม่ได้เอารหัสมาเติมนะแต่เร็วๆนี้จะเอารหัสมาเติมแน่นอนนะก็จะเติมเป็นหกหมัดกับดาบคู่เหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีพวกเผ่า วี สี่ ขั้นสิบด้วยนะผมจะเอามาเติมให้หมดเลยนะครับตรงนี้นะยังไม่มีพวกเจ็ดหมัดกับสมอเรือนะทุกคนคือมันหายากนะทุกคนก็จะมีพวกแบบของเดิมๆอยู่นะแต่เวลตันหมดนะครับคนดูเวลตันแบบล่าสุดเลยก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะโอเคครับคนดูกลับเข้ามากันในเกมนะเดี๋ยวพี่หาคนสู้ก่อนนะโอ้โหตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยไงมันไม่มีคนมาบวชเลยครับอืมเอาเอาไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เอาเหรอเอาเหรอผมเล่นเป็นดาบคู่เลยแล้วกันนะคนดูแต่ถ้ามันไม่ work พี่จะเปลี่ยนดาบนะ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าหรือยังไง โอ้ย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  โอ้ย Dark Shadow โอ้โหมันเล่นยากอยู่เนี่ย โอ้ยกูจะแพ้หมัดเก่าไอ้เหี้ยเอามันโดนอะไรอ่ะทุกคนเมื่อกี้มันโดนเงาผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทำไมมันออกมาเต็มแล้ววะเนี่ย เวอร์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  งั้นผมเอาตัวอื่นก่อนแล้วกัน อุ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงดูดเลือดเอาเลือดมากูจะแดกมึงมานี่โดนโดนโอ้โหเจ็บมันน่ะ มานี่ครับมานี่เลยคือนายจะดื้อไปไหน นี่ไงดูดโอ้โหรอดซะหมดเลย Dark Shadow กัดมันโอ้โหกัดไม่โดน ตายไปซะตายสวยครับโอ้โหไม่จำเป็นต้องใช้หมัดฆ่าโอ้โหไอ้นี่ค่าหัวหมื่นเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ผมได้หมื่นเจ็ดเลยเหรอวะตัวนี้เหรอสิบเก้า เอ็ม นะคนดูคลุ้มเลยมามาน้องเตน้องพี่เริ่มเลยเริ่มเลย ผมกลัวมีคนเผือกมากเลยเว้ยนั่นมันมาเผือก มา ผมจะดูดเลือด ให้นำใจโอ้ยดูดไม่ได้ นี่ไง Dark Shadow กัดมันโอ้โหกัดไม่โดนว่ะโอ้ยแต่ก็มีลูกอะไรลอยตามด้วยนะ มานี่ เอ้ยโอ้โหผมก็ผิดว่ะ กัดมัน <laughs> โอ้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 โหเฮียเลนโกคูมันโกงจังวะ นี่ไงโดนไปดิโดนขึ้นโดนขึ้นซัด ผมใช้ skill C ไม่โดนแล้วอันนี้คือผมเพิ่งเอามาล่าครั้งแรกนะคนดูอย่าว่ากันเด้อโดนดูด ดูดมิดนี่ไงตายแน่ อ้าวรอดเฉยใจเย็น เอ้ยหลบ นี่ไงดูดแม่งเออดูดเลือดตายโอ้โหแม่งมันใช้ผลคืนชีพมันกลายเป็นกระดูกของมึงมานี่เลย โอ้ skill มันไม่ได้แบบระยะกว้างไงคนดู เอาโดนเฉยเอาดูดดิดูดดูดหมดโอ้โหเกือบตาย ง่ำง่ำไม่โดนว่ะ ขวนแม่งเอาขวนโดนด้วยตายเลยมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโคตรแรงอ่ะต้องบอกเลยว่าเออแต่ว่าเผ่าปลากับหมัดเนี้ยมันเหมาะกันนะทุกคนคือไอ้ skill Z อ่ะมันดูดเลือดนะคนดูผมไม่รู้ว่ามันดูดเลือดแค่ skill Z หรือเปล่านะแต่ skill Z อ่ะดูดแน่นอนนะคนดูมามามาต่อเลยต่อเลยน้อง นี่ไงโดนข่วนไปดิ โอ้ยโอ้ยสไปกี้ หลบครับ กัดโอ้โหกัดไม่โดนเลย ไม่เคยจะกัดโดน แลกกันครับแลกกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ มานี่นี่ไงเอาเลือดมา สวยสวยสวย Dark Shadow กัดมันนั่นแหละ เออเออโดนครับตุ้ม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 โอ้โห ได้อยู่นะแต่ว่าต้องตีให้โดน ถ้าตีไม่โดนก็คือจบนะทุกคน โอ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยกูตายกูตายโอ้โหแม่งแต่มันเผาตื่นนะคนดูคือต้องเรียกได้ว่าผมนี่แม่งเล่นตอดเอาอย่างเดียวนะไม่มีวันชงวันช็อตนะครับคนดูมามามาเมื่อกี้พลาดเฉยๆกูพลาดเฉยๆมา มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้มานี่เดี๋ยวนี้ โดนโดนมันไล่กัดนี่ไง เออ นี่ไงดูดเอาเลือดมาเอ้ยมันเปิดแคนหลบได้ง่ายเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยกดผิด สิบหายแล้วเออได้อยู่โดนครับดูด ตาย กัดมันเออกัดโดนเอา ทำไมกัดโดนแล้วไม่เป็นไรอ๋อผลบุ๊กไอสัตว์กูโคตรเกลียด อืมแดกแม่งโอ้โหแดกไม่โดน มานี่น้องโอ้ยโอ้ยอุ้ยมันโหดโหดจัด ได้คราวนี้มึงพลาดแล้ว โดน โดนครับโดนแน่โดนแน่นอน โดนเอา ใครรู้วิธีคอมโบก็บอกผมหน่อยนะอืมมั่วๆไปก่อนตอนนี้ผมอะ ไม่เคยล่าด้วยนะต้องปิดฉากมันด้วยหมัดแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้โดนแน่โดนแน่อันนี้โดนแน่โดนเอาเลือดมา สวยโคตรคุ้มอ่ะ มันต้องตีให้โดนจริงๆนะคนดูมันไม่ได้เป็นหมัดที่แบบว่าระยะกว้างขนาดนั้นนะหมัดก๊อตมันยังพอแบบพุ่งไปได้ไกลแบบว่าเล็งศัตรูไกลๆเหมือน sniper อ่ะอันนี้คือแบบต้องดูดให้โดนจริงๆผมว่า skill สดมันค่อนข้างยากนะแต่ว่ารวมๆแล้วก็ดีครับดีมันดูดเลือดได้เอาต่อเปล่าต่อเปล่ามาดิเดี๋ยวผมเผาตื่นอยู่ด้วย โอ๊ย เออผมจะบอกว่าโยรุตอนนี้เนี่ยน่ากลัวมากนะคนดูเพราะว่ามันแบบว่ามันชาร์จแล้วปล่อยได้นะมันจะขี้โกงแบบโกงสุดๆเลยคือใครคิดว่าโยรุโกงเนี่ยคอมเมนต์เลย แล้วก็ไอ้หมัดนี้ด้วยนะส่วนตัวพี่ว่ามันก็โกงอยู่แต่ก็ วงไม่ได้กว้างขนาดนั้นเอาเลือดมาอืมกัดแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็เล่นมั่วนะ เออโดนโดนโดน โดนกัดดีโดนกัดเจ็บไหม มันรู้สึกยังไงเอ่ยมันรู้สึกยังไงเอ่ยกัดมันเออนี่ไงควรควร ตายครับอุ้ยไม่ตาย กัดมันโอ้โหแม่งไม่ตายอีก มันใช้ไอ้นี่ครับผลบุ๊กมันใช้ผลบุ๊กอะน้อง นี่ไง อือหืองำอร่อยเลยแซบหลายว่ะซอยจุเนี่ยแซบแซบสมชื่อหมัดแวมไพร์จริงๆคนดูเมื่อกี้เหมือนมุมกล้องมันจะบั๊กนะผมก็เลยรีตัวมามามาโดยรวมแล้วผมว่าล่าได้อยู่นะผมว่าเหมาะกับสไปกี้เว้ยผมว่าเล่นกับสไปกี้อ่ะเข้าเข้าอยู่อุ้ย เฮ้ยกัดมันโอ้โหกัดไม่ถึง เออนั่นแหละโจมตีมันโอ้โหมันก็ยังมีแบบพวกลูกกระจอกไปโจมตีให้ได้นะ เล่นของโกงเหรอเล่นของโกง นี่มันเล่นทูชิตาครับ นี่ไงควรควร นี่ไงดึงมานี่เออมันดึงได้โอ้โหโคตรเกรียนโอ้โหเจ็บเจ็บเอากายล่างเลย โอ้ยไม่มีว่ะ อืม แปลงร่างแล้วมา นี่ไงโดนโดนมาดิ โดนโอ้ยควรไม่โดน เราต้องกัดมันก่อนครับ โอ้ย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  กัดให้โดนเฮ้ยมันไปอยู่ข้างหลัง เฮ้ย ควรเฮ้ยลงครับลงแบบนี้แหละแบบนี้แหละควร Dark Shadow กัดมันง่ำโอ้โหไม่ตายอีก ตายแล้วน่ะโอ้โหไม่ตายอีกมันรอดได้ไงวะอ้าวเรียบร้อยครับโดน skill ดาบคู่เด้งกูตายเลยน่าสงสารจริงๆเลยอันนี้เปิดไหมเนี่ยอ้าวเปิดแล้วซุยเลยครับผมขอซุยเลยแล้วกัน ง่ำซอยจู้แซ่บๆนี่ไงจับไม่โดน ตายไปซะสวยหัวแตกพี่ว่ามันก็เล่นกับดาบคู่เด้งได้อยู่นะแต่โดยรวมผมว่าหมัดก๊อตดีกว่านะเอาเฮ้ย นายฆ่าใครมานี่เลย คือนายฆ่าใครหรอโอ๊ยอ๋อผมดูดเลือดไม่โดน Dark Shadow ไปกัดมันแล้วก็ข่วนตายครับโคตรแรงมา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  เอ็งเจ้าก็เอาอะน้องเอ็งเจ้าก็เอา มานี่เลย มามาเอาเลือดมา เอาเอ้ยโอ้โหชิบหายผมพลาดผมพลาดจริงเออ โดนครับ โดนครอบงำนี่ไงเอาเลือดมา โคตรเกรียนอ่ะ ผมใช้ยังใช้หมัดไม่ได้ครับเจน โอ้ Dark Shadow ไปกัดมันง่ำ <laughs> อร่อยเลยโคตรเกรียนนะ <laughs> หมัดแม่งฮาดีว่ะกูชอบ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  เอ้ยนี่มันห้าวจังวะดูดิมันออกมาไม่หยุดเลยมันออกมาไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย อุ้ยโห จะเข้า safe zone อยู่แล้วมึงก็ยังล่อกูโอ้โหมันหลบได้หมดเลย Dark Shadow ไปกัดมันไม่โดนเอาควรเฮ้ย หลบก่อนครับคนดูหลบก่อน เอาไปกินเอาไปกินจะพุ่งทะลุทะลวง แปลงร่าง มานี่นี่เอาเลือดมา กัดแล้วก็ทำแบบนี้ต่อควรตายไหมอุ้ยไม่ตายอีก มันควรจะตายนะทุกคนแต่มันไม่ตายได้ยังไง ผมอยากใช้หมัดฆ่ามันว่ะ โอ้ยโอ้ย กัดมันงำอร่อยเลยซอยจูแซ่บ โอเคครับคนดูก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับคนดูคลิปนี้พี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับก็สำหรับหมัดใหม่เนี่ยทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะคิดว่ามันโหดไหมคนดูอะคอมเมนต์มาเลยคิดว่ามันโหดไหมสำหรับพี่นะพี่มองว่ามันก็โหดอยู่นะครับก็คือไม่ได้โหดเท่าหมัด God นะทุกคนส่วนตัวมันโกงตรงที่มันแบบว่าดูดเลือดได้ด้วยนะคนดูนั่นแหละคือความโกงของมันเลยโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยคลิปหน้าใครอยากให้พี่เล่นอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
บางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบ ผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีท มือขวาผมจับกีตาร์ดีด ร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก